นี่ครับ ดอกจำปาเฮาปลูกไว้ตามพระลานหิน มันจะมีจุดที่เป็นดินเฮาคอยปลูกไว้นำครับ ปลูกปุ๊บเป็นดอกปั๊บ กะต้นลีลาวดีนี่แหละครับ หลายคนก็สิมองว่า ผีบ้า หาปลูกดอกไม้นำพระลานหิน พี่น้องไปเบิ่งด้านหลังครับ นี่ต้นลีลาวดีแต่ผมเอามาปลูกเมื่อเช้านี้ เห็นบ่ มันมาอยู่จุดนี้ก็กลายเป็นจุดเด่นทันที ซึ่งด้านหลังพี่น้องเห็นบ่ มันจะเป็นทิวภูเขา ที่กำลังมีหมอก พี่น้องคิดไปนำกันนะครับว่า ถ้าหากว่าบริเวณพระลานหินแถวนี้ มันมีดอกไม้ยามมื้อเช้า ทั่วบริเวณลานแถวนี้ ด้านหลังนี่ก็สิเป็น ภูเขา นี่ครับ ฟังเสียงธรรมชาติ นี่ครับต้นไม้ที่ผมถ่ายไปเมื่อก่อน ที่มีกิ่งค่อนข้างสวยงาม นี่แหละครับคือต้นไม้ ต้นนี้สวยงามเลย หลายคนบอกว่าอย่าตัดเด้อบ่าวว่าซั่น เก็บไว้ครับ เก็บไว้ถ้าถ่ายรูป ฝั่งทางนี้เราจะเห็นภูเขา เพราะว่าภูเขาโซนนี่สิเป็นโซนทั้งศรีเมืองใหม่โซนทั้ง อำเภอตระการ นี่ครับ พอได้ต้นลีลาวดี มาอยู่ใกล้ ความงามก็มาแล้วครับ พี่น้องมองให้ทะลุไปด้านหลัง หมอกจากภูเขากำลังขึ้นครับ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ บริเวณนี้ ฝากติดตามนะครับ